ทุกคนตอนนี้ ตอนนี้ซันอยู่ที่ถนนเพชรบุรีนี่เพชรบุรีสามสิบแปด เพชรบุรีสามสิบแปดเหมือนเขามีซอยเข้าไปด้านในด้วยอ่ะทุกคน ตอนนี้ปะใช่ โอ้นู่นเดินไปตรงนู้นจะเป็นสี่แยกนะครับแล้วก็เป็นรถไฟฟ้าเป็นอะไรเงี้ยเนาะเดี๋ยวเราเข้าไปตรงนี้ เข้าไปด้านใน ซอยนี้ เพชรบุรีสามสิบแปด อ๋อเนี่ยเดินเข้าไปมันจะเป็นแบบ ทางไปมหาวิทยาลัยแล้วก็ไปคลองแสนแสบนะครับ เดี๋ยวลองเดินดู ข้างในดีกว่า เดินดูดีกว่าเดินดูดีกว่า ไป โอ้ยเนี่ย เต็มเลย คนเดินออกมาเต็มเลย นี่เดินเข้ามาด้านในนะ คนเขาเดินออกไปด้านนอกกันเราเดินมา ด้านในเพราะว่าอันนี้คือเพชรบุรีสามสิบแปดมันจะเชื่อมต่อกับ ศรีนครินทรวิโรฒนะครับซึ่งตอนนี้ก็ อาจจะไปเดินเล่นๆที่ ตรงสุขุมวิท อ๋อนี่มันมีทาง ทางเชื่อมต่อตรงนี้นะฮะ อาจจะขึ้นไป ข้าม คลองแสนแสบนะ โอ้ ปั๊บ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  นี่ไงมันจะเป็นแบบทางเข้ามหาวิทยาลัยนะฮะ เรือ นี่ ศรีนครินทรวิโรฒ อันนี้คือเป็นท่าเรือของมหาวิทยาลัยนะครับแต่ว่าตอนนี้เขาข้ามไปไม่เขาไปยังไม่ได้เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งอ่ะมีการก่อสร้างอยู่แล้วก็เรือเขาแบบ ยังทำอะไรอยู่เนาะ มีแบบ ของกิน ของกินตรงท่าเรือ ด้านในด้านในมีร้านกับข้าวด้วยทุกคนเนี่ย น้ำแข็งโอ้ยไง เขามีแบบว่า ซอยเพชรบุรีสามสิบแปดนะครับแล้วก็มานี่มันก็จะมีแบบว่าร้านของกินร้านแบบขนมนมเนยเราสามารถเดินออกไปทางนี้หรือว่าเดินไปด้านนี้ก็ได้นะมันก็จะไปถ้าไปทางนี้จะไป เอ่อเหมือนแบบของอโศกอะ ท่าเรืออโศก อันนี้จะเป็นท่าเรือเพชรบุรี อ่ะเดี๋ยวรอ นะ อ๋อนี่ไงเรือมันติดนะเงือเรือมันติด อยู่ได้มีข้าวด้วยร้านข้าว เราเคยมากินแล้วทีนึง อ๋อ ก็จะมีแบบอุ้ยแต่ก็อยากกินข้าวอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวว่ากินข้าวถ้าเดินไปเรื่อยๆมันก็จะมีร้านกาแฟมีอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะทุกคน อุ้ยเรือมาไม่ได้อะด้านนู้นก็มาไม่ได้ด้านนี้ก็มาไม่ได้เดี๋ยวให้เขาแบบทำก่อน นี่ที่เรามา เพชรบุรีสามสิบแปดถ้าแบบ เดินออกไปจากซอยตรงเพชรบุรีสามสิบแปดตรงนี้นะฮะแล้วก็เดินไปอีกนิดนึงจะเป็น MRT เพชรบุรีแล้วก็เป็นเอ่อแอร์พอร์ตลิงก์มักกะสันนะครับแต่ว่าถ้าเราเดินย้อนกลับไปตรงนี้ก็จะเป็น เป็นแบบ เนี่ยเพชรบุรีเหมือนกันเดี๋ยวเราเดินทางนี้แล้ว เหมือนเขาจะเหมือนเขาจะไปได้แล้วป่ะ มันนานอยู่นะโอ้ยนานอยู่นะเนี่ย อุ้ยเขามีแบบอุ้ยเขามีเครปมีกาแฟมีร้านของกินเยอะอยู่นะ วันนี้วันอะไรเหรอ อ๋อเหมือนเขาจะมีแบบ นักศึกษานักศึกษา เยอะอยู่ไปเราเดินทางนี้ดีกว่า เดินเล่น เดี๋ยวพาเดินย้อนกลับไปตรงอโศกนะครับ แล้วก็พอเดินไปตรงอโศกปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวเราจะ อาจจะไปทางสุขุมวิท <laughs> นี่คือนั่งรถเมล์นะนั่งรถเมล์กำลังจะกลับไปบ้าน <laughs> แต่ว่ามาถึงปุ๊บอุ้ยลงลงลง <laughs> รีบลงเลยทีเดียว นี่ ริมริมคลองน้ำขนองเต็มตลิ่งน้ำใสไหลนิ่งเห็นปลาตัวเป็นๆ <laughs> โอ้โห อุ้ยมาอีกแล้วเรือมาอีกแล้วแต่ว่าเรือข้างหน้ายังไม่ได้ไปเลยนะเรือถัดไปกำลังจะมา มันเป็นการก่อสร้างไงเขามีการก่อสร้างแบบ ระหว่างทางหูยตึกสูงมาก ดูตึก โอ้ สุดยอด เป๊ะมาก โอ้พี่อย่าเพิ่งไปเพราะว่า เพราะว่าข้างหน้ายังไปไม่ได้เลย ติดเรือติด อุ้ยหมาเต็มเลยตรงนั้นน่ะเขาพาหมามาเดินเล่นเหรอ ข้างหน้าข้างหน้ายังไปไม่ได้เลยพี่ ไปเดินอุ้ยมันมีหมาอุ้ยคนเต็มเรือ เฮ้ยมันมีหมาด้วย เฮ้ยน้องหมา โอ้นี่เขาแบบระบาย สี บรรยากาศตอนนี้เวลาประมาณสี่โมงเย็นนะครับ จริงๆอ่ะเราเคยพามาเดินแล้วนะ เดินแบบไปจนสุดตรงนู้นที่มันสุดทางเลยอ่ะ เฮ้ย <laughs> น้อง <laughs> น่ารักจังเลย ไป ต่อเนื่อง นี่เลยนะครับ คือถ้าเราเดินนี่ข้างหน้าข้างหน้าจะเป็น เอ่อท่าเรืออโศกนะครับแต่ว่าจะมันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง เมื่อกี้ของ มหาวิทยาลัยจะอยู่ฝั่งที่เราเดินอยู่แต่ว่าของอโศกจะอยู่ฝั่งนู้นเนี่ย สามารถเดินข้ามตรงสะพานตรงนี้ไปได้นะครับ โอ้ โหเขาแบบ โอ้ อ๋อลึกมาก อุ้ยน่ากลัวจังเลยอ๋อนี่เขาทำกันอย่างนี้อะเนาะ คือกั้นน้ำแบบเต็มที่เลยอะ เป๊ะมาก นี่คือถ้าแบบมาเดินตอน เช้าอย่างเงี้ยตอนเช้าส่วนมากตอนเช้าจะมีนะตอนเช้าตอนเย็นจะมีคนมาวิ่งออกกำลังกายนะครับ แต่ว่า <laughs> เราไม่ไหวนู่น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 อันนั้นอโศก อ๋อเหมือนเดินไปตรงนู้นน่ะมันจะมีคาเฟ่อะไรสักอย่างหนึ่งด้วยนะ ว่าเรา เดี๋ยวเราไปเดินเล่นๆนะขำๆเพราะว่า พอดีเพื่อนเขา เพื่อนเลิกงาน ทุ่มสองทุ่มเนี่ยอยู่สุขุมวิทเราก็จะได้แบบว่าเออ รอรอเพื่อนแล้วก็กินข้าว ที่นี่เลย บรรยากาศ เห็นไหมพอเดินข้ามสะพานอันนี้คือสิงห์พาร์คนะครับ เนี่ยที่เห็นอยู่ตรงเนี้ยอาคารสิงห์พาร์คสามารถที่จะแบบว่าเข้าไปกินข้าวไปอะไรได้เยอะแยะเลย โอ้บันได บันไดชันมาก ชันแบบชันมากอะ ชันแบบชันเวอร์ นู่นอันนู้นท่าเรืออโศก ท่าเรืออโศก นี่ทางขึ้น อันนี้คือทางขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่งนะฮะก็คือถ้าใครจะขึ้นก็คือเดินไปตรงนี้ได้เลยหรือว่าถ้าเดินตรงไปก็ได้อันนี้ก็จะเป็นท่าเรืออโศกนะครับก็มีตึกสิงห์พาร์คมี Mrt เพชรบุรีอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็ถ้าใครจะไปแบบรถไฟฟ้า Airport Rail Link ก็อยู่ด้านหน้าก็เดินตรงไปตรงนู้นเนี่ยฮะ ตรงนู้นก็ มีอีกเยอะแยะเลยไปเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนดีกว่าเพราะว่าเราจะไม่ได้แบบเดินไปทางนู้นแล้ว นี่จะเดินไปทางนี้ เข้าซอกนี้ ซอกซอย คือเป็นตะ เป็นตะกรุกรูแถว ปึ๊บปึ๊บ นี่เราเดินจาก Mrt เพชรบุรีนะครับเดี๋ยวจะไปนี่เดินไปนี่เลย ไป Mrt สุขุมวิท ช่วงนี้ก็ประมาณกี่โมงแล้วเนี่ยสี่โมงเย็นห้าโมงหกโมงทุ่มประมาณสามสี่ชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวนั่งเล่นๆวิด้านในมีแบบร้านขายของเยอะอยู่นะเนี่ย สี่โมงเย็น สี่โมงเย็นแล้ว นี่บรรยากาศ <laughs> ส่วนมากเราก็จะแบบมาถ่ายบ่อยนะแถวนี้ อุ้ยอุ้ยมี อี เอ็ม อาร์ ด้วยเหรอ มีร้านสเต็กกันอยู่ใน สเต็ก อ๋อ เนี่ย คือ ที่เนี่ยเขาเป็นมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒแล้วก็มีแบบว่า เอ่อ ชั้นมัธยมด้วยเนาะสาธิตอะไรเงี้ย เด็กนักเรียนก็เลยเยอะนิดนึง เด็กนักเรียนแล้วก็นักศึกษา ว้าวบรรยากาศ ร้อนมาก <laughs> ว้าวว้าวนี่คือว้าวร้อนมาก คือถ้าออกแดดมันร้อนแต่ถ้าแบบอยู่ในร่มเนี่ยอยู่ในร่มอย่างเงี้ยอากาศมันไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้นนะทุกคน แต่ว่าถ้าเดินออกแสงแดดปุ๊บอะแสงแดดอะมันร้อนมาก แล้วขายแบบส้มตำ ส้มตำยำ โอ้ ยผักเยอะแยะเลยอะ วันนี้คนเขาจะข้ามไปฝั่งนู้น เราเดินฝั่งนี้แหละเนาะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเลี้ยวไปแบบ terminal อยู่แล้ว มันจะได้ไม่ต้องไปข้ามอีกฝั่งหนึ่ง อีกนะ โอ้ยนู่นนะมีแบบ Starbucks มี Starbucks มีอเมซอนอะไรอยู่ตรงนู้นเลย เห็นไหม Starbucks Amazon รสนิยม ว่ามีธนาคารด้วยกสิกรไทย แบร์เฮาส์ อยู่ตรงนู้น ตรงนี้แน่เลยอ่ะที่เขาเข้าของตึกแกรมมี่อ่ะด้านหลังปะเนี่ย เข้าไปข้างหลังอ่ะเหมือนเขาบอกว่ามันจะมีของกินเยอะหลังตึกแกรมมี่ นี่ แกรมมี่โกล <laughs> เอ้าไม่ใช่ตรงนี้สิ มันต้องเป็นอีกตึกมันต้องเป็นอีกอีกซอยนึงปะอันนี้ไม่ใช่อันนี้ธนาคาร อ๋อมันต้องผ่านอ๋อตึกแกรมมี่มันต้องเลยมหาลัยไปก่อนมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒไปก่อน ถึงจะเป็นตึกแกรมมี่ นี้ตรงนี้ธนาคารอิสลาม นี่อะไรอ่ะ อุ้ย ร้านกาแฟอะไรเยอะแยะเลยอ่ะ โอ้อโศกทาวเวอร์ อโศกทาวเวอร์ anytime นี่ มหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรธ อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะฮะ ศรีนครินทร์วิโรธอยู่ฝั่งนู้น ใครมาเนี่ยมาแบบ MRT เพชรบุรีแล้วก็เดินมาได้นะครับศรีนครินทร์วิโรธเนี่ยไม่ไกล แต่ว่าให้ลงเพชรบุรีนะเพราะว่าถ้าลงสุขุมวิทอะสุขุมวิทเดินมามันจะไกลกว่าไงแต่เพชรบุรีมันจะใกล้ ใกล้กว่าพอสมควร นี่ นะ เริ่มเริ่มร้อน <laughs> ร้านกาแฟก็เยอะอยู่นะ ร้านกาแฟเยอะมากเลยอะ แต่ว่าอีกไม่นานน่าจะปิดนะเพราะว่าตอนนี้สี่โมงเย็นใช่ไหมส่วนมากร้านกาแฟก็ปิดหกโมง ร้านกาแฟประเทศไทยก็ปิดเร็วเนาะ บางร้านสี่โมงเย็นบางร้านหกโมงเย็นเนี่ยปิดแล้วอะ เขาไม่เปิดสู้เนาะ เขาไม่เปิดสู้เซเว่นไปเลยเนาะยี่สิบสี่ชั่วโมงไปเลย ร้านขายยา โอ้แต่ว่า ทางเท้าไม่ค่อยดีนะ ทางเท้าแบบ ทางเท้า ในตัวเมือง ทางเท้าในตัวเมืองไม่ค่อยดีนะ ต้อง ต้องปรับทางเท้าหน่อยเนาะ นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินเยอะนะแถวเนี้ย คนใช้บริการทางเท้าเยอะมากเลยแถวเนี้ย ตึกมิตรทาวน์เหรอมิตรทาวน์อโศกพลาซ่า มันมีก๋วยเตี๋ยวด้วยตรงนี้ ด้านนู้นมีแมคโดนัลล์ธนาคาร ร้านของกิน โอ้เนี่ยมี เค เอฟ ซี บรรยากาศนะฮะ เดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินดูเดินดู ทุกคนรู้ไหม อะไรที่เยอะที่สุดเซเว่นอีเลฟเว่น เซเว่นนี่คือเนี่ยฝั่งตึกตึกตรงข้ามก็มีตรงนี้เซเว่นก็มี เซเว่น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 แบบทุกตึกมีเซเว่นหมด นู่นตรงนู้นก็เซเว่น คือด้านในนู้นเซเว่นด้านข้างเซเว่นข้างหน้านู้นเซเว่น นี่ตึกแกรมมี่ จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่โก <laughs> จะมีเฉย จี เอ็ม เอ็ม แกรมมี่ เขาเข้าซอยไหน ที่เขาบอกว่าเป็นซอยหลังแกรมมี่มันอยู่ทางนู้นน่ะ ดารงดาราก็อาจจะเยอะแยะนะแถวนี้ ว้าว ไป เดี๋ยวเดิน เราจะเดินไปเทอร์มินอล อันนี้คือแบบว่า ไม่ได้ตั้งใจมาเดินหรอกทุกคน <laughs> นั่งรถเมล์เราเห็นคนลงป้ายคือเราอาจจะไปลงที่เอ่อนั่งรถเมล์มาจากแบบนู้นแล้วก็จะไปลงที่ป้ายพระรามเก้าแต่ว่าแบบ ตรงป้ายเพชรบุรีสามแปดเห็นคนลงเยอะก็เลยเฮ้ยลงดีกว่า ก็เลยลงเดินมาอย่างเงี้ย ที่เห็นเนี่ยแหละ <laughs> สายสามสิบแปด อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ อนุสาวรีย์มอรามคำแหงสายสามแปด อุ้ยแดดร้อนเนาะ สุขุมวิทยี่สิบเอ็ดซอยสามนะครับ ไม่เดิน เดินยาวๆ โอ้ ดูอาคาร อาคารสูงเยอะมากกรุงเทพมหานคร ไปเดินกันต่อเนื่อง อุ้ย แอร์เย็นมากแอร์พุ่งมาไกลขนาดนี้แล้วเว้ยนี่ตรงเนี้ยแอร์เย็นมาก เขาเปิดประตูไงแอร์พุ่งออกมา อันนี้ร้านอะไรเลย น้ำผลไม้ปั่นนะครับ ใกล้ถึงแล้วมั้งเนี่ย นาฬิกาก็นาฬิกาก็เตือนตลอดเลยว่า ถึง ถึงเป้าหมายแล้ว <laughs> ถึงเป้าหมายแล้วเพราะว่ามันมีกำหนดเป้าหมายไว้ไงว่า กี่หมื่นเก้าอะไรเงี้ยพอถึงเป้าหมายมันก็มีแจ้งเตือนเงี้ย ว้าวร้านกาแฟ ปิดหรือเปล่าเนี่ย ตึกเขาแบบสวยเนาะ มันดูแบบ เหมือนกันด้านนู้นมีคาเฟ่อเมซอนเคยมากินสองที ตอนเดินเล่นน่ะเคยมากินสองที Coffee Coffee อะไรอ่ะอ่านไม่ออก นู่นน่ะไกลๆอยู่น่ะอะไรไม่รู้โอ้ อืมฉัน <laughs> ร้านชื่อว่าฉันจะแซ่บทุกวัน <laughs> เป็นร้านร้านอาหารอีสานฉันจะแซ่บทุกวัน อ่ะไป นี่คือเดินมาเรื่อยๆ จะมาถึงตรงนี้นะครับ อ๋อ อันนี้พิพิธภัณฑ์เรือนคำเที่ยงอยู่ด้านใน แต่ว่าอันนี้คือแบบนี่เป็นร้านกาแฟนะ อันนี้คือแบบแบ็คแคนยอน แบคแคนยอนแบคแคนยอน อุ้ยไปกินกาแฟได้นะด้านใน นี่คือ ประตู อีกหนึ่งประตูนะเป็นประตูหนึ่งนะครับประตูหนึ่งของ รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าสุขุมวิทนะครับ ประตูหนึ่งเดี๋ยวเราลงรถไฟฟ้านี้แล้วก็ไปโผล่ประตูนู่นเลยไหมแต่คนน่าจะเยอะนะข้างบนน่ะ นี่เราจะถึงแล้ว เราจะถึงที่เทอร์มินอลกันแล้วไปกินข้าวชั้นบนเทอร์มินอลดีกว่าเนี่ยนี่อันนี้คือแถวนี้เป็นตลาดนะครับ ตลาดเช้า เพื่อนบอกว่ามีตอนเช้ามีของขายของกินเยอะอยู่นะ แต่ว่าเป็นตอนเช้าเพราะว่าตอนเอ่อบ่ายๆอะไรเงี้ยสายๆเขาก็เป็นตลาดมันก็วายแล้ว เนี่ยตรงนี้คือเป็นตลาด มีของกิน นี่ไงร้านข้าว อ๋อร้านแลกเงิน นี่สี่แยกอโศก ถ้าไปทางนู้นเนี่ยไป เอ็มสเฟียร์ เอ็มคอร์เทีย เอ็มโพเรียม จะอยู่ทางด้านนู้นนะครับ บี ที เอส พร้อมพงษ์ตรงนี้ที่เรากำลังเดินไปอยู่เราเลี้ยวขวา เนี่ยพี่ดู ว่าทำไมคนเยอะจัง เขามาทำอะไรกันเขาจะมาถ่ายรูปเหรอ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบ เอ่อ MRT สุขุมวิทนะครับอันนี้เป็นประตูสามนะครับ นี่ตรงนี้ก็เทอร์มินอลตรงนี้ก็ บี ที เอส อโศก ประมาณนี้ ทุกคน อ๋อ ว้าว มีร้านของกินเยอะแยะเลยอะ ร้านคาเฟ่คาเฟ่ ร้านอาหารอันนี้เกี๊ยวซ่าหรือเปล่า เกี๊ยวซ่าหรือพิซอ๋อพิซซ่า ร้านพิซซ่า นี่บรรยากาศนะครับ อ๋อนี่เห็นไหมเขาจะมีแบบว่า ตึกอะไรอย่างเงี้ยรถอันนี้คือรถไฟฟ้า บี ที เอส เหมือนตรงนั้นเขาจะถ่ายคอนเทนต์กันนะเห็นปะ อ๋อเหมือนจะถ่ายคอนเทนต์ตรง ทางม้าลาย เนี่ย อ๋อทำเป็นแบบถ่ายคลิปเดินข้ามถนน เหมือนจะเป็นแบบ ฝรั่งนะ ไม่ใช่คนไทย วันนี้แบบร้านกาแฟร้านเนี้ย น่าจะเป็นแบบอาหารต่างชาติอ่ะคนเยอะเหมือนกันไปเดี๋ยวเราขึ้นไปด้านบนกันดีกว่านะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เอ่อ บี ที เอส อโศกนะครับแล้วก็ให้ดูบรรยากาศ รถ ทั้งรถทั้งคน เยอะมาก บี ที เอส นะฮะ